บ่เป็นบ่บ่บ่เป็นเบิดทุกคนในเหี่ยวเป็นแค่คนเดียวแล้วมันไปบ่ได้
สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่อง พลายภูเงิน family ค่ะ ตัวอะไรนี่
ขั้นอะไรมันมีง่าบ่
เออ กินไม้
มันออกมันออกเลย
เนี่ยใครมันใหม่มันสาด
<laughs>
แต่ว่าแต่แต่มันสิออกอยู่ได้มันมือปากที่จริงๆอันนี้คือมันสิบอกว่าเจ้าได้
กินหัวคุณพ่อแล้ว
มันกดคอแงกลงเลย
บอกมันขั้นๆนะ
กินหัวคุณพ่อแล้ว
เพื่อนกันเพื่อนกันลูกลูกกับพ่อ
<laughs>
ลูกกับพ่อลูกกับพ่อลูกกับพ่อ ลูกกับพ่อ
เออกินหัวคุณพ่อแล้ว
อันนี้หลานนะอันนี้หลานอันนี้พ่อกับลูกนะ
เอาย่างมันบอก
อืม
<laughs>
ล้างหน้าจุ๊บจุ๊บเจ้าเขา
จุ๊บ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 พ่อกับลูกลูกกับพ่อพ่อกับลูก
หาพ่อดู เหม็นปากภูเงินไหม
พ่อกับลูกไก่ตัวจุ๊บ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 นอนกันกันทั้งคืนเนาะ
ไม่ยังไง
นอนด้วยกันทั้งคืนไม่คืนถึงได้ไง
นึกไว้ก่อนเด้อ
ใช่ปะนอนไม่คืนได้ไงนอนกันทั้งคืนนี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
<laughs> โอ้ ย
มันสิออก
ฮะ
เจ้าแน่มึงบ่งปากห่างปากมันก็มันมันตุ่มตุ่มเสียงเลย
อืม
น่ารักกระโดดมันยังไงอยู่อ่ะ อ่อนอะไร
<laughs>
โอ้ยขาขา
อย่างนี้
นอนน้อย
โอ้ขาที่ห้า
<laughs> ขาที่ห้า
โอ้ขาที่ห้าโอ้ โอ้ขาที่ห้านะ
เออ มีขาหลัง
แม่ ไปตีหูเหรอ
อันนี้เคยมาจากข้อที่ตะปู
โอ้ ยากส่วน
ผู้ใดเจ้า
จาก
ไปแล้ว ภูเงินมานี่แล้ว
มันลุงยาวอ่ะ
นั่นเลย
ภูเงิน
จะขึ้นรถลุงยาวอยู่นะ
นี่แม่งางามกว่านี้
ภูเงินเอ้ย
นี่กีฬาเองเนี่ย
นอนอิ่มยังวันนี้ นอนนานมาก
ฮะ ฮัตตาไม่
นอนนานมาก
มีไม่ยังเลย
จะเอ๋จะเอ๋ เอ้ยหูไปเลอะอะไรมา
แซ่บปะ ได้ไหม เอางูงอเขาทำเนี่ย
นี่
นะครับ
นุ่มซื้อ
ตรงไปอีกครับเนี่ย
ตรงไปนำทาง
หลังที่ห้าที่หกั
ภูเงินคร บ
เสียงดังคอยไม่
ภูเงิน เออ
นี่
ได้คอกใหม่แล้ว
ไม่หน่อยครับ
เก็บคอกเข้ามา
มันนี่ไม่ดีใคร
เออเออ
แล้วเดี๋ยวเป็นติดต่อไปยังไง
อร่อยไหมนะ คันงา คันงา งาจะออกแล้ว
มันพอมาสู่ให้เรื่องมันพอมาเว้ย
งาภูเงินจะออกแล้ว งาหรือขนายเนาะ
โอ้ลูกบัวลอยเดี๋ยวพอมา ถูกพักแน่เห็นมันเอาของจนมันเห็ดกับบ่ถึง
หาอะไร อะตุ๊กกระดุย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 ของเงิน มานี่เร็ว อืมสีแดง ของเงินมานี่เร็ว อารมณ์เหมือนคน นอนยังไม่ตื่นเลย ของเงิน ของเงินครับ ของเงินครับ มานี่เร็วมาเล่นด้วยกันเร็ว อร่อยไหมครับ อืมสีแดง มาให้ภูเงินกินด้วยหน่อยพี่โป้ น้องกินได้ไหม น้องกินได้ไหมลูก โอ้ยฝาดเลยสิบาท ปากเลยสิบาท มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาหาผ้าห่มแล้ว ชอบชอบเล่นผ้าห่ม เล่นซ่อนแอบบ่นี่เล่นซ่อนแอบไหม เล่นซ่อนแอบไหม
มันใช่หลังกูเดี๋ยว มันใช่หลังกู โอ้ โอ้ยตัวนี้ได้ทองอยู่นี่
โอ้เมนี่บ่
ตัวนี้บ่
แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่ ตาเอตาเอ ปงาน ไปแล้วไปหาพี่ควานแล้ว พี่ควานระวังตูม
ฮะ มีอยู่
นี่แบบนี้นี่ถูกอยู่
<laughs>
เจ้าอยู่ไหน
ปูปู
บอกอยู่ไหม
ปูปู
มันเป็นอย่างนี้ไหม
ปูเงินครับมานี่เร็วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ไม่
ไปแล้ว
เอาให้เราเจ็บบีอ่ะติ
ไม่ไม่
<laughs>
ให้ร้านหลินได้หนิ แม่มาให้เอาไว้ดีๆอันให้มัน
งาน เดินทัวร์สนามเลย
อะไรกุญแจรถไปใส่ไปให้เอามีไป กุญแจรถ เอากุญแจรถเอามีทำไม
<laughs> หลบใต้ท้องคุณแม่แล้ว
ไม่ขึ้นขี่ไล่เป็นงองอโอ้ยจะมาส่งจูบอยู่ ส่งจูบบ้างมึง
<laughs> อ้าว กินนมอีกแล้ว ไม่ถึงไหนเลยกินนมอีกแล้วภูเงิน
ลิ้นโบติดเต็มแก้มมาส่งจูบ
ภูเงิน เอามานี่เร็ว สุดหล่อ สุดหล่อเล่นตัวมากนะคะ ไม่ค่อยอยากออกมาเห็นหน้าเท่าไหร่ มุดคุณแม่อย่างเดียว
ไอ้ของอันนี้ได้เจ้าเอามาเอาตะปูออกแน่นี่มันบางได้นี่ มันไม่ใช่นี่แม่
มุดคุณแม่อย่างเดียวเลยภูเงิน
มันมีชิ้นถือขอนที่ผู้ใดถือขอน ก็ไปถึงมันเบิดเหรอ
ภูเงิน หนุ่มน้อย
เบียร์มันก็บ่ปล่อยมันกินไป เบียร์นั่นไปก็ไม่
หนุ่มน้อยเอ้ย กินนมอย่างเดียว กินเก่งมากนะคะ กินนอนกินนอนอย่างเดียวเลย ดูท่ากินนม <laughs> เออ
สั่งให้หน่อย สั่งหน่อยไม่ได้สั่งปลาไม่ท่านไหน
ไปพ่อยท้องบ่
แม่
เอ๊ะ
สั่ง เดินหนึ่งนะ
เรียกว่าพลอยทอง
สร้างกระแดง สองตัวมัน สอง
โอ้ปูปูอร่อยไหม
ตัวผู้ต้องคือ
อร่อยไหมครับภูเงิน โอ้ยน่าจะอร่อยมาก เด็กกิ๊กกิ๊กเด็กน้อยกินนม
หน่อยเราตะแดงตาย
อร่อย อร่อย
เด็กจ้างแม่น้อยตัวที่มันน้ำมันเนี่ยอยู่ ที่เขา
ซูม ซูมเข้า ซูมออก
อยากตั้งสองตัวมากแล้วบ่อยากตายจะรักษา หัวบุ
โอ้โห กินสองเต้า สเต็ปเดิมภูเงิน เต้าแรกหมดแล้ว เต้าที่สองต่อ
จ้า
เล็กอีหยังอีกแบบนี้มาให้เขา ต้องซื้อเล็กหน่อยมานั่งคือว่า ต้องซื้อเล็กหน่อยมาให้อันอันมันบอกคือเจ้าจะเก่งทักแบบนี้ดีกว่า
อร่อยอร่อย ไปแล้วไปฝั่งนู้นแล้ว ไปหาภูฝั่งนู้นกัน
ครับครับเริ่มแข็ง
อืม
ไปหาคุณพ่อแล้วนะ
เล็กหน่อยมันน่ะเล็กหนีบขึ้นเล็กเท่าไหร่มันมา มันไปเบิ่ง มันนี่ ไม่มันทับ
แล้วก็แบบสี่แล้วมันแข็งตัวหนา
ไม่ตอนแบบนี้เลยมันแข็ง
แข็งนี้มึงนั่นไม่ชิน
เล็กเล็กทับเห็นไหม
ตาเอ๋
มันการของเขา
กว่าจะได้เห็นหน้าเนาะภูเงินเนาะ
เราเล่นอยู่มันแข็งแห้งแข็งแรงมันแข็งมัน
เล่นตัวมากเลย
ไม่จับหนัก
เอากิน กินปูนแล้ว
ว่าภาษาถึงเราจะมาจากไหน
กินปูนแล้ว
เขาต้องวัดเขาที่ไหน โอเคไม่ใช่มีแค่
<laughs>
เนาะมันมากกลางมาก
ตัวขาวมากเลย
ให้มันตั้งเสาก่อนค่อยว่ากัน
ถ้าได้อาบน้ำนี่ตัวจะดำแบบดำปืดเลยนะคะ อาบน้ำแล้วก็ได้สักพักนึงก็ขาวเหมือนเดิม <laughs>
เขาที่เขาเลย
เออ ขาที่ห้าออกนานจังเลยวันนี้นะ
โอ้
ไม่อายเลยเนาะ ไม่อายเลยเนาะภูเงิน ดึกดุย ไปแล้ว แป๊บเดียว <laughs>
มาบางทีมัน อีกงมันเลยบ่หูขา ปกติอีกงมันเป็นสีที่สั่งเนี่ยก็น้อยได้
อุ๊ย
นางนี่
เฮ้ย โชว์ โชว์ขาที่ห้านะคะ นอนน้อย นอนน้อยออกแล้ว เก็บนอนน้อยหน่อยภูเงิน ไม่สนใจเลยเลยเนี่ย เดินไปแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ